ครับกลับมาพบกับช่อง BigChorn รถบ้านนะครับ วันนี้นะฮะ จะมา ส่งรถให้กับพี่จักริดนะครับ ที่แม็คโครนะครับบางพลีนะฮะ หลังจากที่ลงคลิป จัดโปรนะครับฮอนเอ้ยนิสสันนะครับซันนี่นะฮะ B14 ไปเมื่อคืนนะครับ ก็พี่จักริดโทรมาหาเมื่อเช้านะครับ ช่วงสายๆนะครับ ก็มาจำมาแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะขับส่งนะครับ ให้พี่จักริดนะครับ แล้วก็ ขับมาเรียบร้อยแล้วโอเค นะฮะรถก็ขับดีนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลยแม้ว่าแดดจะร้อนเพียงใดนะฮะ วิธีการวัดนะครับว่า รถเนี่ยแอร์เย็นไม่เย็นนะครับ แดดจ้าๆเที่ยงๆบ่ายๆนี่นะครับเอามืออังตรงแดดนะครับ ปรับน้ำยาให้สูงหรือสุดเลยก็ได้นะครับ มันจะต้องแสบมือนะฮะ ถ้าไม่แสบมือหรือว่ารู้สึกว่าแบบมือไม่ค่อยชาเนี่ยแสดงว่า ต้องมีจุดไหนรั่วแล้วล่ะฮะนะฮะหรือไม่ก็ตู้ตันนะครับ เอามืออังไว้ก่อนนะฮะ อังไว้เลยกับแอร์ มันจะแสบๆอังไว้เถอะแป๊บนึง สัก1 นาทีก็ได้ มือเราจะเริ่มชาๆแสบๆนะมันจะไม่เชิงแสบแบบแสบร้อนแต่ว่าเราจะรู้ได้ว่ามันแสบชานะครับ เนี่ยนั่นถึงจะเรียกว่าแอร์เย็นนะครับ นะฮะแล้วก็ โอเคงั้นเดี๋ยวเรากำลัง ไปนะแล้วก็ฝากลุ้นไปพร้อมกันนะครับแล้วก็มารับชมกันพร้อมกันนะครับ ครับก็ตอนนี้ก็แวะเติมน้ำมันนะครับตอนนี้ก็ อีก300นะฮะเพราะว่าระยะทางไม่ไกลแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวตอนนี้อยู่ครึ่งถังน่าจะขึ้นอีกนะครับน้ำมัน โอเคงั้นเราออกตัวกันเลย ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่เส้นถนนสาทรนะครับ ก็มาตรวัดต่างๆก็ขึ้นครบนะฮะ ไฟแสดง จุดของเกียร์นะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นฮะว่าจะเป็นวิวเมืองนะครับวันนี้ มีแต่คอนโดนะครับในกรุงเทพนะฮะ แล้วก็ เรื่องการขับรถขับลาก็นะฮะน้ำใจก็จะมีน้อยหน่อยนะฮะ <laughs> ก็มีบ้างครับมีบ้าง เราอาจจะต้องใช้ วิชา ที่สั่งสมมานะฮะในการเปลี่ยนเลนนะฮะ แต่ถ้าเราจะรอให้เขาเบรกเลยเนี่ย ยากมากนะฮะน้อยฮะแต่ก็มียังมีอยู่บ้างนะครับนั่นแหละ ตอนนี้รถยังไม่ติดนะครับก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ โรงเรียนยังไม่เปิดนะครับก็จะทำให้รถเส้นนี้เนี่ย โล่ง พอสมควรครับดู GPS เมื่อกี้นะครับสรุปแล้ว GPS พามาถูกทางแล้วนะครับเมื่อกี้คุยกันแล้ว นะฮะคุยกับเฮ้ยจีเองทำไมเองทำแบบนี้วะทำไมเองพาข้าอ้อมวะ อะไรแบบนี้แต่เขาบอกว่าไอ้จีบอกว่า ไปทางนี้แหละลูกพี่ ยังไงก็ไวกว่าโอเค แล้วก็บอกได้ครับตามใจเอง <laughs> คุยคนเดียวแหละบ้าแล้ว นะฮะ ตึกรามอาคารสวยงามฮะ คอนโดนี่จะบอกเลยว่าไม่ถูกเลยนะครับ นะฮะห้องหนึ่งเนี่ยห้องเล็กๆเนี่ยห้องอย่างกับห้องแถวนะห้อง นะฮะเปิดไปมีห้องมีห้องน้ำเนี่ยไม่ถูกเลยนะครับ ล้านกว่าๆนะฮะโฉนดก็ไม่มีนะครับ แต่ก็คนที่จะซื้อก็ เขาก็ ใช้ต่างกันนะครับบางคนก็ทำงานอยู่แถวนี้นะก็มีไว้แถวนี้เพื่อจะได้ตื่นเช้าไปทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่บางคนก็เรียนนะครับ พ่อแม่ก็ซื้อให้หรือว่าเช่าอะไรแบบนี้ อ่ะโอเคนอกเรื่องไปนะครับไปต่อครับเดินทางสู่บางพลีนะส่งรถพี่จักริดกัน ก็ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแมคโครแล้วนะครับจุดที่นัดหมายกันกับ พี่จักริดนะครับ ตอนนี้อยู่เส้นบางนาตราดนะครับ GPS พา มานะฮะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปสอบถามและสัมภาษณ์พี่จักริดกันครับผม เอาละครับผมตอนนี้ ผมก็อยู่กับพี่จักริดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เมื่อสักพักเนี่ยเราเพิ่งไปลองขับกันมานะฮะวนจากแมคโครบางพลีนะครับเข้าไปสนามบินสุวรรณภูมินะฮะจนสุดเส้นนะครับแล้วก็ออกมานะเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกกับพี่จักริดกันนะครับว่ารู้สึกอย่างไรบ้างครับพี่กิตครับรู้สึกอย่างไรบ้างครับหลังจากได้ลองขับซันนี่คันนี้แล้วฮะ
โอเคครับซันนี่คันนี้ดีมากเลยครับ สภาพช่วงล่างแล้วก็การทรงตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้ครับ
นะฮะแล้วก็ราคาเหมาะสมกับตัวรถไหมครับพี่จักริดครับ
โอเคเลยครับราคาถ้าแบบนี้นะครับใช้ได้เลยครับ
ราคาเหมาะสมนะพี่นะ
ดีครับดีครับดี
นะฮะก็ โดยรวมแล้วประทับใจพอใจ
โอเคได้ดีมากครับ
โอเคเอาละครับก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้รถราคาไม่แพงนะครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องBigChornรถบ้านเอาไว้ด้วยนะครับ
ครับผม
นะฮะแล้วก็ ผมก็จะมีคลิปรีวิวแบบนี้มาลงอีกเรื่อยๆนะครับแล้ว ก็โทรมากันเลยนะฮะอย่าช้านะครับ
จะ
โอเค
ถามหมดอดเลยครับ
<laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะผมและพี่จักริดต้องขอลาไปก่อนนะครับก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน
บ๊ายบาย